สงสัยกันมามากนะครับว่า บี ดี จะจำเป็นเมื่อไหร่จะใช้ตอนไหนนะครับ บี ดี จำเป็นเมื่อไหร่สำหรับผมจำเป็นมากตั้งแต่เริ่มต้นจากจุด A ไปถึงจุด B จงช่วงที่เราเนี่ยครับเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรครับเพราะเรายังไม่รู้ยังไม่รู้ชัดเจนเกี่ยวกับอะไรครับครสครับเรายังไม่รู้เลยครับว่าไอ้ภายในในตัวเราเนี่ยมันครส หน้าตาเป็นยังไงมันต้องเป็นแบบไหนมันไปยังไงอันต่อมาคือเรายังไม่รู้จักความรู้สึกของตัวเราดีพอหรือไม่เห็นไหมครับ เพราะว่าความรู้สึกตรงนี้มันรับจากอะไรครับเสาอากาศครับห้าเสาผ่านเข้ามาแทมทิ่มแทงลงมานะครับจากภายนอกเข้าสู่ภายในพอเข้าสู่ภายในเรารู้ไหมว่ามันเข้าไปอยู่ยังไงมันเข้าจากเข้าห้าอากาศห้าเสาห้าเสาเสร็จมันเข้าไปอะไรครับมันเข้าไปหาใจเราเป็นนึกคิดนึกคิดเสร็จเราไม่เข้าใจมันก็อะไรครับบันทึกสิครับมาบันทึกแล้วครับ เนี่ยก็จะวนลูปสิครับอ้าวมีครูบาอาจารย์มีเขาเล่าว่ามีตำราต้องมีศาสตร์ต้องมีวิชาต้องมีนู่นนี่นี่มีเงื่อนไขมากมายนะครับก็คือการที่เราไม่รู้ตัวเราเลยรู้แต่ภายนอกอย่างเดียวเห็นไหมครับมันก็มาลงที่บันทึกดูเวลาพอเสร็จเมื่อเราเริ่มผ่านกระบวนการของ บี ดี บี ดี มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่แชร์ครับแชร์ให้เราอย่างเดียวเขาจะไม่เฉือนถ้าเขาเฉือนก็ต่อเมื่อเราเกิดความสุ่มเสี่ยงของบวกกับลบเข้มข้นเกินไปเราบวกมากไปเฮ้ยบวกมากไปมันเลยเว้ยเฮ้ยลบมากไปมันไม่ไหวเว้ยเขาจะให้เราแชร์ให้เราอยู่ในจุดที่มันไปต่อได้ด้วยอะไรด้วยความเปลี่ยนแปลงของตัวเราเห็นไหมครับถามว่าอะไรเปลี่ยนครสครับเพราะครสเนี่ยจากเริ่มต้นมาเนี่ยครับมันจะเป็นเหนื่อย เหนื่อยเสร็จปุ๊บไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเสร็จปุ๊บร้อนร้อนเสร็จปุ๊บไม่ร้อนพอไม่ร้อนเสร็จปุ๊บเจออะไรครับเจอตุกอีกตุกคืออะไรตุกคือปลดปล่อยเห็นไหมครับพอปลดปล่อยเสร็จปุ๊บไปเจอกระบวนการของอะไรครับยาดำยาขาว ยาชื้นเห็นไหมครับสามตัวยาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นกระบวนการของครสเนี่ยหลากหลายในแต่ละระดับในแต่ละ step มีลำดับขั้นตอนของเขาอยู่เพราะฉะนั้นกระบวนการที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยครับถามว่าขาด บี ดี ได้ไหมหรือขาดการแชร์ได้ไหมไม่ได้ บี ดี คือเอาไว้แชร์ครับจนกว่าเราจะรู้แก่นแกนของครสเรากว่าเราจะรู้แก่นแกนของความรู้สึกเราที่ เข้าใจตั้งแต่กระบวนการของภายนอกเข้าสู่ภายในพอเข้าสู่ภายในเคลียร์บันทึกจนหมดสิ้นซาก เข้าใจความนึกคิดของตัวเราจนสิ้นสภาพสิ้นไส้ นะครับพอเราเข้าใจตัวเราจนหมดภายในมันก็จะย้อนรอยออกธรรมชาติภายนอกนั่นเอง ฝากไว้ให้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เกิดความงงร่วมกันฝากไว้ให้เกิดความเข้าใจร่วมกันสวัสดีครับ